ขายที่ดินแปลงใหญ่วิวเขา เนื้อที่ สี่สิบ ไร่ 1 งาน สามสิบห้าจุดเก้า ตารางวา ที่ดินอยู่ในเขตอำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ที่ดินมีจุดเด่นหลายอย่าง ทำเลดีเยี่ยม ห่างจากถนนสาย สามสี่ศูนย์ สุพรรณชัยนาทเพียง สามร้อย เมตร ทำให้เดินทางเข้าออกสะดวกสบาย ใกล้แหล่งชุมชน ห่างจากตลาดท่าช้างเพียง ห้าจุดสาม กิโลเมตร และที่ว่าการอำเภอเดิมบางเพียง หกจุดสาม กิโลเมตร ด้านข้างกว้างประมาณ สองร้อยยี่สิบสี่ เมตร และด้านหลังกว้างประมาณ สองร้อยสี่สิบสี่ เมตร เหมาะสำหรับสร้างรีสอร์ท ที่พักอาศัยวัยเกษียณ หรือซื้อเก็บไว้เก็งกำไร ให้เช่าก็เหมาะ ที่ดินมีบรรยากาศร่มรื่น เงียบสงบ และเป็นส่วนตัว ที่ดินวิวเขาแปลงใหญ่ ทำเลดีมีอนาคตแบบนี้ หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ขายไร่ละ สามแสน บาท ราคาต่อรองได้ ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด เจ็ด สี่ ห้า ห้า สอง เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ